ผมจะไม่อัดแล้ว แต่ผมได้เจอกับสิ่งที่น่าสนใจที่สุด ดูนี่ครับ ลิง เวท รองเท้าเวท ลิงสุคุนะ สุดยอดไปเลย ผมจะเอามาลองในเล่นในโหมดปกติ เล่นในโหมดจัดอันดับ อาจจะโดนด่าไม่ก็โดน report เล่นเลยดีกว่าครับผม หาห้องเจอละเราเรียกลิงก่อนเลย ผมจะเล่นลิง offlane น่ะ เอ้ยเป็นยังไง โอ้ ขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก เฮ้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  เฮ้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 เจอลิงเวทเป็นไงฝั่งตรงข้ามร้องชัวร์ What the fuck ผมได้ชนเลนกับฟอเรน ติโน ผมว่าจะสู้ได้ ฝั่งตรงข้ามน่าจะ ก็ตึงอยู่เนี่ย โอเคครับฝั่งเรามีป่าถึง หนึ่งตัว ตอนแรกมันมีป่าสามตัวแต่ มันเป็นคนห้ามมันเลย เอาป่าออก ไม่ใช่หรอก โอเคนี่แหละ ผมก็ว่าอย่างนั้นฝั่งตรงข้ามก็เป็นลิงเหมือนกัน ลิงป่านะลิงป่า ชนเลนกับฟอเรนเรามาดูว่าเราจะชนะหรือเปล่า โอเคไป ผมแนะนำนะครับเล่นในโหมดปกติดีกว่าถ้าจะเล่น set item ตามนี้นะ เพราะว่า เล่นในโหมด rank เราจะ เล่นยากมาก อัตราคีอาจจะน้อยเรามี คีแค่สองชิ้น แต่ลิงแค่มันโดน buff มาว่าเดี๋ยวลองทุบดิ ทุบไม่คี ต้องเวลสองมันตรงข้ามไม่ได้ เฮ้ยเรามาเช็คท้ายกันดีกว่าฟอร์เรน ฟอร์เรนเสีย flicker ไปแล้วเอาปูดีกว่า กินปูเพื่อรับวิตามิน มาดิฟอร์เรน เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ ได้ปูด้วย ฟอร์เรนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วไม่ อย่า อย่า อย่าทำไม่ ตายเออแลกได้แลกได้ไม่ต้องห่วงเพื่อน เราแลกได้เราแลกได้ ไม่นะ ยังไงกันนี่ก็คือโหมดปกติอยู่แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเล่นไปตามเล่นจนโยนยังได้แล้วมั้งเนี่ย เออไม่น่าพูดเลยเอโซตาย เล่นจนโยนเลยเพื่อน ปล่อยพิษเอาไว้มังก้ามังก้า มานำเพื่อนผมครับไอ หมาป่าตัวนั้น มาดิโอ้ ผมเสียสอง skill เฉย เอาอย่านะครับอย่าทำผม อย่าทำผมอย่าทำผม อือหือ บ้านผมฝนตกอะตอนนี้ อาจจะต้องเลิกอัดคลิปไว้สักพักหนึ่งนะว่าบ้านผมฝนตก ถ้าได้ยินเสียงฝนเข้าก็ ช่างมันละ มาโคตรช้าเลยอะ ผมซื้อถุงมือเลยอย่างแรกอะ
ปวดขี้
โอ้ไม่ ไม่ได้เลย
ขี้เลยนะคะ
ห้ามขี่เลย เอนโซยกมาหน่อยเอนโซสวย แต่กูทุบไม่ขี้ดิ
เอาใจหนูขี้เลยนะ
ขี่เลย แม่งทุบไม่ขี้เลยสักดอก ไม่ขี้เลยอ่ะสักดอกอ่ะ เอ้ยเอาเราไอ้มังก้าสู้ฟอร์เรนได้อ่ะมังก้าสู้ฟอร์เรนได้ มันไม่ได้ไงวะเนี่ยโอ้ยลิงไปแล้วลิงกำลังไปลิงลพบุรีไปแล้วลิงลพบุรีได้ทำการสังหารตัวตลกไป แต่ลิงลพบุรี ลิงชลบุรีกำลังไปเพื่อน โจมตีเลยเพื่อนได้โจมตีเลย กูมีถุงมือขี้แล้วยายตกเคลิงลพบุรีสังหาร ได้เรียบร้อยไม่มีลิงไปก่อกวนนะใช้ได้จริงนะเนี่ย เออนี่ เอนโซเขาเล่นดีได้แหละประเด็นอะฟอร์เรนมาละฟอร์เรนมาละ เฮ้ยมันรู้ ไอ้เนี่ยมันรู้ ไม่คิดเลย ลิงปิดงานเขาเรียกว่าปิดงาน โอ้โห ดูตั้งใจเล่นมากเลยนะ กลับบ้านก่อนนะเพื่อน ไอ้เหี้ยสจวตขาดเล่ากู ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ได้เวลาฮีโร่แล้ว หายตัวไปทุบ โอ้หายตัว หายตัวไปทุบไหมล่ะ น่าหายตัวจริงๆหายตัวไปเลยอะไม่เห็นเลยอะ มันก็เล่นได้นะลิงอะเขาเล่นไม่ได้วะ โอเค มันเล่นได้นะ แต่แค่อัตราคีมันจะน้อยอะWhat the fuck กลางเป็นประเด็น ผมว่าเมนลิงทุกคนต้องดีใจแน่ที่มีลิงเวท จะเอาไปสู้กับยอนเวท ได้เวลาฮีโร่แล้วสินะ เดี๋ยว ขี้อยู่นะ เออกูตายเพื่อน ฝากลูกเมีย ฝาก อย่า อย่า อย่าเออ โอ้ เหตุการณ์เฉียดตาย ลิงลพบุรี ตอนแรกผมพูดว่าลิงนะลิงชลบุรีใช่ไหม ไอ้เราอยู่ใน AFK ไปแล้ว สงสัยอึ้งกับไอเทมของผมแน่เลย โอเคมันตกหายตกแล้ว จุ๊บ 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 โอเค ทำเวฟแป๊บหนึ่ง ช่อง ช่องช่องช่อง เฮ้ยจนเพจมันรีบบวกจัง โดนมาปลายเดียวได้นะเรียบร้อย เอาฟอร์เรนอะไรครับ อะไรครับฟอร์เรนอะไรครับฟอร์เรน อะไรครับอะไรครับเอาไม่นะเฮ้ยมันกดไม่ทัน กดทันฟอร์เรนอาจจะมีโอกาสตายสูง เราต้องปิดงานละ ปิดงานเร็วแล้ว โอ้ไม่ปิดงานจริงๆปิดไปแล้ว ลองกดยอมแพ้ดิ มันจะให้กดยอมแพ้ตามไหมไม่มีด้วย โอ้โหโดนยำเละมากเลย เพราะว่าทีมเราไม่มีตัวตีระยะไกลเลยแหละ มันเล่นได้นั่นแหละ แต่มันเล่นไม่ได้ว่ะ จะโชว์เทพให้ดูเลย โชว์ทุบลิงเนี่ย ทุบลิง สวย
อืม
โอ้
เข้มจังวะ
<laughs> โคตรโยนเลยช็อตเมื่อกี้
เข้มจังวะ ผมไม่อยากได้บ้านแบบนี้
ลิงได้ทำการสังหารลิงไปด้วยกัน ตอนนี้คลิปนี้มันควรจะสั้นๆนะรู้ไหม คลิปนี้มัน8 นาทีแล้วสุดยอดมากๆลิงลอยป้อม
โอ้
ตีให้ตายเชี่ย ไม่ตีให้นั่นว่ะ โอ้ยไอ้ what the fuck foreign figure โยก What the fuck foreign figure โยก โอ้สดจะยืนเออเลย เนาะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมว่า ROV มันคือเกมสยองขวัญ อย่าส่งแล้วช็อตเมื่อกี้สเจอเขาได้ยืนนิ่งไปเขาได้อึ้งไง เออกูก็อึ้งทำไมมันเพนตายเร็วจังวะ เฮ้ยมีคน AFK 2 คน ทำยังไงดีทำยังไงดีมีคน AFK 2 คน นี่อาจจะเป็นการโชว์ของลิง เวท
แล้วของลิง
ที่ชนเลนกับฟอร์เรน
ไอตัวของลิงคืออะไรอ่ะ
ลิง เพื่อนต้ม ชัดดาว ไม่น่าเลยก็ยอมแพ้ได้เนี่ย โอ้โห What มันมีคน AFK สองคนเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย เล่นได้นะสำหรับผมอะผมคิดว่า ผมจะลองเอาเล่นในโหมด rank ดูว่าจะโดนด่าหรือว่าจะโดน report เรามาดูกันฟอร์เรนล้มฟอร์เรนล้มคืออะไร เฮ้ยผมไม่ยอมว่ะ
หลุดแล้ว
จริงนะครับ เฮ้ยมันทำเอนโซ มันต้องโดน ลิงอ่ะไม่ใช่ลิงนี่สจวตต้องโดน มันฆ่าเพื่อนเรา เออไม่ เอ้าแล้วทำไมสจวตมันยืนนิ่งแล้ววะนะ What เอนโซไปแล้วเอนโซยกหนึ่งทีเอนโซยกไหมเอนโซไม่ยกเอนโซโดนทุบทีถึงตาย เพราะว่าเกมนี้มันเล่นยากนะ ถ้าผมทุบได้ไหมผมว่าผมฆ่าได้นะเนี่ยมันแบบ มันช่างแม่งเถอะนี่มันปกติ ถ้าว่ามันเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละ แต่มันเสี่ยงไงประเด็นน่ะโอ้แพ้แน่เลยเนี่ย มันจะลิงที่เป็นฮีโร่ มาแล้ว รอดักพุ่มเลยเนี่ย โอ้มาดิ มาดิมาดิมาดิก็มาดิมาดิมาดิโอ้โห แล้วก็ได้แพ้อย่างสวยงาม